คลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของกล่องไฟนะครับผมเทน่านะครับผมแปลงกล่องไฟแดดมันจะมีอยู่5สีนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับช่อง บิ๊กบอส หนุ่มอิสานเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาตามคอมเมนต์อีกเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของกล่องไฟนะครับผมในคลิปนี้
Okay.
ก็คือว่า เขาบอกว่าอยากให้ผมนะครับผม ทำคลิปเทน่านะครับผมแปลงกล่องไฟแดด นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจัดให้นะครับผมแต่ว่าเรื่องของการแปลงนะครับผมมันไม่ยากเลยนะครับผมก็คลิปอาจจะไม่ยาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็ขอเท้าความก่อนนะผมว่าแดดนะครับผม กล่องไฟเท่าที่ผมรู้จักนะผมก็คือเท่าที่ผมรู้จักนะครับผม มันจะมีอยู่2รุ่นนะครับผมก็คือรุ่น1รุ่นแรกนะครับผมกล่องไฟที่เขาเอานิยมเอามาใส่เทน่านะครับผมมันจะเป็นกล่องไฟที่เป็น2ปลั๊กนะครับผม2ปลั๊ก แบบ เป็นกล่องไฟที่ผมใช้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมใส่เป็นกล่องบีทนะครับผม กล่องบีทพวกนี้มันจะต่อแบบเหมือนกล่องแดดนะครับผมปลั๊กตัวเดียวกันนะครับผมแต่ว่าถ้าทำไมผมไม่ใส่กล่องแดด ไม่มีเงินนะครับผมก็เลยไม่ซื้อกล่องแดดใส่นะครับผม นะครับผมตัวแรกก็คือเป็น2ปลั๊กนะครับผมแต่ว่าตัวที่2นะครับผมก็คือตัวแดดนิวนะครับผมแบบก็คือ แดดที่ผมมีนะครับผมมันจะเป็นกล่องปลั๊กเดียวนะครับผมแปลว่าสายทุกสายมันจะมัดรวมอยู่ในปลั๊กเดียวเลยนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครจะเลือกใช้กล่องไหนนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้2ปลั๊กนะครับผมเพราะว่ามันจะใส่กับกล่องบีทก็ได้นะครับผมใส่กล่องแดดก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าส่วนเป็นกล่องเดิมนะครับผมมันจะมีปลั๊กเดียวหรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นกล่อง ผมก็จำไม่ได้นะผมว่ากล่องเดิมมันน่าจะมีปลั๊กเดียวมั้ง ปลั๊กเดียวนะครับผมปลั๊กเดียวหรือเปล่า ก็ช่างมันนะครับผมจำไม่ได้นะผมแต่ว่ามันจะเป็นกล่องเล็กๆนะครับผมเท่านิ้วโป้งนี่แหละนะครับผมยาวๆประมาณนี้นะครับผม ก็เหมือนกับปากกาเมจิกนะครับผมก็แต่ว่าสั้นกว่านั้นนะครับผมก็ มันเล็กๆนะครับผม ก็ในเรื่องของไฟก็ มันอาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าพวกเป็นกล่องบีทกล่องแดดนะผม ก็ไฟก็ โอเคขึ้นมานะครับผมแต่ว่า กล่องบีทเนี่ยก็ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าในเรื่องของการจุดระเบิดดีนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้กล่องแดดนะครับผม เดี๋ยววิธีการแปลงนั้นนะครับผมต้อง แปลงยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราต้องมาแกะ ชุดสีนะครับผมดูเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่แกะชุดสีนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะครับผมเพราะว่ากล่องมันอยู่ด้านท้ายนะครับไป นะครับผมเดี๋ยวชุดสีเดี๋ยวผมจะถอดออกแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผม แล้วก็ ผมทำ เป็นชิ้นเดียวนะครับผมตัวนี้ผมต่อเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับผม นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับผม กล่องตัวนี้นะครับผม กล่องตัวนี้เป็นกล่องบีดนะครับผม ผมไปถอดออกมาจากบีดเลยนะผมตอนที่ผมไปซื้อกล่องนะครับผมมันเป็นร้านเซียงกงครับผม ก็ผมไปถอดกล่องตัวนี้ออกมาจากบีดเลยนะครับผมเป็นรถบีดนะครับผมถอดออกมาน่าจะเป็นบีดตัวแรกนะผมที่ผมถอดออกมานะครับผม จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับผม นี่ ครับ ก็คือตัวนี้นะผมสายไฟมันอาจจะไม่ครบนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมตัดออกนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าผมเดินไฟย่อนะครับผม ก็คือวิธีการแปลงนะครับผมเนี่ยมันจะมีอยู่5สีนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นสีดำขาวนะครับผมตามจริงมันจะเป็นสีดำขาวนะครับ ถ้าแบบว่ารถเราชุดไฟเดิมนะครับผมก็ต่อไปเลยนะครับผมนี่นะครับผม5สีนะครับผม ในกล่องเห็นชัดไหมเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราตัดกล่องเดิมออกเลยนะครับผมตัดของกล่องเดิมออก แล้วก็ เราเอาแบบว่า เอาของตัวนี้นะครับผมมาใส่นะผม ตัวนี้มันจะมีอยู่แค่ฝั่งนี้มันจะมีอยู่3สายนะครับผมตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม ตัวนี้ไม่เกี่ยวมันไม่มีมาให้นะครับผมอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของฝั่งนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นกล่องแดดนะครับผมถ้าเป็นกล่องแดดมันจะใหญ่กว่านี้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมยกตัวอย่างนะผมมันจะเป็นปลั๊กแบบนี้นะผมก็คือแดด2ปลั๊กนะครับผม แล้วก็ แต่ละสีนะครับผม ต่อกับชุดไฟเดิมได้เลยนะครับผมแปลว่าเอาสีเขียวสีเขียวมันจะเป็นตัวนี้มันสีเขียวนะครับผมสีเขียวก็ต่อกับสีเขียวที่ออกมาจาก สายไฟที่ออกมาจากชุดไฟเดิมในรถนะครับผม ตัวนี้ก็สีน้ำเงินสีน้ำเงินเหลืองนะครับผมก็ต่อกับเส้นสีน้ำเงินเหลืองเดิมเลยนะครับผม ก็ต่อมานะครับผมเป็นดำเหลือง นะครับผมดำเหลืองก็ต่อกับเส้นดำเหลืองเดิมของรถได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ดำแดงนะผมดำแถบแดงนะครับผมก็ต่อกับเส้นเดิมของดำแถบแดงในรถได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมจะเป็น ในเรื่องของ ดำแถบขาวนะผมตัวนี้จะต่อ มันจะเป็นกล่องที่เป็นมันจะต่อกับสวิตช์ดับนะผมตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ดับนะผม ดำขาวนะผมถ้าเราใส่สวิตช์กุญแจนะผมก็ต่อกับเส้นดำขาวที่ออกมาจากรถเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่อง นะครับผมสำหรับการแปลงกล่องไฟนะครับผม แต่ว่าพวกนี้นะครับผมตัวนี้มันจะเป็นกล่องบีทนะครับผมถ้าเป็นกล่องแดดมันจะใหญ่กว่านี้นะครับผม เดี๋ยวก็ขอเก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมตัวนี้ ก็สาเหตุที่ผมไม่เลือกใส่กล่องแดดนะครับผมก็เพราะว่า ไม่มีเงินนะครับผม <laughs> สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับผม ก็คือแปลว่ามัน แล้วก็รถผมไล่จบนะผมที่น้ำมันเบอร์ตัวนี้แล้วนะครับผมก็ไม่อยากเปลี่ยนด้วยนะครับผม ก็ใส่เป็นกล่องตัวนี้แหละนะครับผมแต่ว่าถ้ากล่องเดิมนะมันจะเล็กกว่านี้มากนะครับผมถ้าใครเล่นเทน่านะครับผมก็ น่าจะรู้นะครับผมมันจะเล็กกว่านี้มากนะครับผม แต่ว่าในเรื่องของไฟนะครับผมไฟที่ออกมาจากกล่องนะครับผม มันจะต่างกันนะครับผม มันจะต่างกันเลยนะครับผม ก็แบบว่าอัตราการเร่งนะครับผมทุกอย่างมันจะต่างกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนกล่องไฟนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนจากกล่องไฟเดิมนะครับผม ตัวนี้คาบู เนี่ยก็ไล่ไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกล่องไฟด้วยนะผมตัวนี้ ถ้าไฟแรงนะผม เราใช้เป็นกระบูเดิมนมหนูเดิมนะครับผมน้ำมันอาจจะบางทำให้ลูกสูบทะลุได้นะผมเดี๋ยวลูกสูบ หัวลูกสูบนะผม หัวลูกสูบที่น้ำมันบางมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ พวกลูก KR นะผมที่เบรกเพราะน้ำมันบางผมก็มีเยอะนะครับผม ไม่เยอะหรอกแล้วผมก็นี่นะผม มันจะกินหัวลูกไปเลยนะครับผม กล้องโฟกัสไหม โฟกัส นะครับผมจะประมาณนี้ อยากให้กล้องโฟกัส นี่นะครับผม ตัวนี้ มันไม่โฟกัสนะครับผมท่านผู้ชม ทำไมกล้องตัวนี้มันเอาใจยากจัง นี่นะครับผมมันจะกินไปแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย มันจะ บุบลงไปเลยแล้วมันจะกินเนื้อเข้าไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าน้ำมันปกตินะครับผม มันจะไม่กินลูกสูบนะครับผม นี่ก็คือลูกเทน่านะครับผม เนี่ยน้ำมันปกตินะครับ จะประมาณนี้นะครับผมมันจะไม่กินนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่กินนะครับผม นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ ในเรื่องของถ้าเราจะแปลงกล่องแดดนะครับผม เราก็ต้องแปลง ไม่ใช่เราก็ต้องไล่น้ำมันใหม่นะครับผม คราวนี้สเต็ปก็ มีกล่องหนึ่งตัวนะครับผมคาบูหนึ่งลูก แล้วก็ ลูกสูบนะครับผมฝาเสื้อ เดิมนะครับผมตัวนี้ ไม่ได้แยงนะผมแต่ว่าถ้า มีเทน่าคันใหม่นะผมแต่ว่าคันนี้นะผมจะจบที่ step แค่เท่านี้พอนะครับผมแค่ step นี้นะครับผมจะไม่ขยับแล้วนะครับผมเพราะว่าให้มันเป็นแบบว่า มันเป็นรถคันแรกของผมนะผมแล้วก็ step นี้นะผมที่ผม ไล่ ก็มันจบอยู่แค่เท่านี้นะผมกับเงินผมมีเท่านี้นะผมก็คือไล่เท่านี้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะขยับ step เดี๋ยว ถ้ามีคันใหม่นะผมถ้าได้ซื้อคันใหม่นะผมก็ค่อยมาพูดกันในเรื่องของ ตัวนั้นอีกทีนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในเรื่องของ step นะครับผม เดี๋ยวเสียงนะครับผมจะให้ฟังนะผมว่าตัวนี้เป็นกล่องบีทนะครับผมแต่ว่าถ้ามีกล่องเดิมให้เทียบนะครับผมก็อยากจะเทียบอยู่แต่ว่ากล่องเดิมผมไม่มีนะครับผม สตาร์ทให้ฟังนะครับผม นะครับผม ซุ้มเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็พอได้อยู่นะครับผม อันนั้นผมแต่ มันมีรหัสไหมก็ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเราต้องดูก่อน แต่ว่าตัวนี้เป็นกล่องบีทนะผมเพราะว่าถอดออกจากบีทเลยนะครับผม ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับกล่องเทน่าตัวใหม่นะครับผมเทน่าตัวใหม่ มันจะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของซุ้มเสียงนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการแปลงนะครับผม เดี๋ยวดับรถก่อนนะครับผม นะครับผม ก็มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะผมแค่ต่อตามสีเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม นะครับผมคลิปนี้ก็ มาก็ ระยะหนึ่งนะครับผมก็ประมาณตัวนี้ก็คือผมถ่ายได้11 นาทีกว่านะครับผม นะครับผมก็ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่า อาทิตย์หน้านี้นะผมก็คือแบบ อาทิตย์นี้เนี่ยแหละนะครับผมก็คือวันจันทร์อังคารอาทิตย์นี้นะครับผมก็เรียนหนักน่าดูเลยนะครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีคลิปลงทุกวันหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าผมได้มาถ่ายก็จะพยายามลงทุกวันนะครับผม ก็คอมเมนต์ยังเหลืออีกเยอะนะครับผมท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม คอมเมนต์ยังเหลืออีกเยอะนะครับผม ในเรื่องของจูนคาบูเดิมเทน่านะครับผม ก็ ยังอยู่นะครับผม นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ตัวไหนล่ะ แปลงกล่องเทน่าใส่กล่องแดดนะครับผมก็ตัวนี้ก็ตัดออกนะครับผมเพราะว่าทำเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ไล่ชุดไฟเดิมแบบไม่ใส่แบตนะครับผมก็ไปแล้ว นะครับผมก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ นี่แหละนะครับผมที่ยังไม่ได้ทำนะครับผม เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับผม